ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ โอเคครับวันนี้นี่ก็จะมารีวิว mod นะครับ ก็เป็น mod ที่เป็น .js นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น มอดเสกของนะครับที่เป็น .js นะครับ ก็มีหลายเวอร์ชันแล้วครับ นี่มีตั้งแต่ เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ ผมก็เพิ่งเคยเริ่มเล่นตอน 0.10.5 ไอ้ 0.10.5 เมื่อกี้อะไรติดคอไม่รู้ครับก็ ไม่รู้ว่าพอเล่น 0.10.5 ปั๊บ mod นี้มันก็มีแล้วครับ นี่ มอดเสกของนะครับ นี่ มอด Too Many Item นะครับ นี่ครับ ก็แบบหน้าตาแบบดั้งเดิมนะครับ แบบเป็นกด แบบเป็นปุ่มกดอะไรแบบนี้เลยครับ นี่ก็ เปลี่ยนเป็นตอนคืนตอนวันได้หรือเปล่าวะ รู้สึกว่า จะบั๊กเปล่าวะ เรื่องเนี่ย ตรงคำว่า day เนี่ยมันทำไมปรับเป็นตอนกลางวันไม่ได้ เอ้ยตอนคืนไม่ได้ โอ้ยสงสัยบั๊กครับ ไม่รู้ครับ ก็ มันมาหลายเวอร์ชันแล้วเนาะ มันก็ต้องมีอะไรบ้างแหละ โอเค ก็ นี่ปรับเป็นครีเอทีฟได้ครับ นี่ ปรับเป็นครีเอทีฟได้อยู่ โอเคครับ ก็ นี่ปรับเป็นครีเอทีฟได้ครับ กลับเป็น survival ก็ได้ครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ ตัว M นะครับ เนี่ย ตึ๊ด นี่ จะย้ายตัว M ก็ได้ครับ นี่ แป๊บหนึ่ง กดตรงนี้ กดตรงนี้ นี่ครับ กด select button อะไร button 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 ไม่รู้ครับ ก็เลือกครับ ก็จะเป็น อะไรวะ top left corner third below เอาฝั่งไหนดีวะ ชิป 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 บนซ้ายแล้วกันครับ โอเค แล้วก็ต้องออกเข้าใหม่ครับ นี่ อึ๊บ ออกเข้าใหม่ นี่ครับ ไปบนซ้ายละ โอเค มารีวิวกันเลยดีกว่าครับ มา อันนี้ครับ ตรง health ครับ ก็ นี่จะเป็นแบบทำให้เลือดเต็มครับ แต่เวอร์ชันนี้จะบั๊กอีกปะวะ ต้องลองดูครับ มา โดดจากที่สูง ที่สูงครับ สูงมากเลย ย่อ ดูดิเลือดจะเต็มปะ โอเคครับ เลือดเต็มอยู่ครับ ไม่บั๊ก โอเค มา เราลองไปอันต่อไปครับ นี่ เอ้า ทำไมนี่เป็น night เป็น day เอ้า เป็นอะไรวะ สรุปจะยังไงกันแน่ โอเคครับ ลองมาอันแรกครับ starter อะไรวะ มันเกี่ยวกับชุดครับ อันเนี้ย นี่ ก็เสกมาได้ครับ กดไป กด add เนี่ยครับ กด add ไปแล้ว มันไม่เห็นมาวะ เอ้า เป็นกรรม เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง full stack อ๋อ สงสัยต้อง full ครับนี่แป๊บหนึ่งลองดูอันแรกครับมันเป็นไรวะเนี่ยอันเดียวไม่มาเอ้าอันเดียวก็มานี่หว่าโอ้ อะไรวะ <laughs> โอเคครับอ่ะก็เอ้า มันใส่ทั้ง64อันเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ยเป็นมากว่ะโอเคครับอ่ะก็ชุดก็คงจะเสกได้ครับอันอื่นๆก็เสกคล้ายๆกันครับนี่ดู ก็อย่างจะเสกก็ต้องเก่งอังกฤษพอสมควรครับนี่ stone ก็กดมาอันหนึ่งสองอันสามอันสี่อันห้าอันหกอันเจ็ดอันแปดอันโอเค ก็อามออะไรวะน่ะทำไมมันเขียนนี้วะ เขียนถูกแล้วมั้งไม่เถียงไม่เถียง <laughs> ก็อย่างเราจะเสก หมวกเหล็กก็นี่ครับกด add ไปนี่ก็แบบนี้ครับง่ายๆครับ นี่ โอเคหรือ เราขี้เกียจมานั่งหาแต่เรารู้ ID ของใช่ไหมล่ะนี่เราก็แบบนี้ได้ครับนี่ ครับแบบนี้ได้ครับใส่ ID ของไปก็คือสมมุติผมจะเอาเนื้อหมูเท่าไหร่วะ320ป่ะ แล้วก็ตามด้วย item damage นะครับก็คือ damage คือยังไงล่ะมันอย่างเช่นไม้ใช่ไหมล่ะไม้โอ๊กจะเป็น17ถ้าไม้อื่นมันก็จะเป็น17แล้วก็มีจุดข้างบนกับจุดข้างล่างล่ะแล้วก็1อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะไม่รู้อ่ะ <laughs> โอเคครับสมมุติจะเอาเนื้อหมู1อันก็กดนี่ครับ ID ไปแล้วก็กด add เลยครับเนี่ยได้เนื้อหมู1อันครับประมาณนี้ครับนี่ โอเคก็เป็นมอดเสกของที่มันรุ่น ยุคดึกดำบรรพ์นะครับก็นี่ อันนี้ ID 1ก็จะเป็นหินนะครับ full stack ละกันนี่ครับ64นี่ ก็เอาอะไรดีพิมพ์ ID ดาบเพชร276ใช่ป่ะ โอเค กด add เลยนี่ครับก็จะได้ดาบเพชรโอเคครับก็ มอดนี้มันก็ใช้ง่ายๆครับนี่แล้วก็ยังมีอื่นๆนี่ครับตรงนี้ครับก็คือฆ่าตัวตาย เศร้าครับ ก็ทำไมของไม่ตกวะ ปกติมันต้องตกป่ะวะ ปกติน่าจะตกนะ เฮ้ยนี่ไม่ตกวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ <laughs> โอเคตรงนั้นต่อไปขี่สัตว์ครับนี่ ก็มันเอาไว้ชอบโชว์กันครับในกลุ่ม <laughs> ว่าขี่สัตว์ได้ครับนี่แป๊บนึง นะ อย่างเช่นจะขี่แกะตัวนั้นใช่ไหมล่ะแป๊บนึงครับ ขี่แกะขี่แกะ นี่ขี่แกะครับ เวรกรรม เครื่องค้างครับ ก็ mod มันยังบั๊กอยู่ครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆเนาะหรืออาจจะเกี่ยวกับ BlockLauncher อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ ก็ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะรีวิว mod Too Many Item เพียงเท่านี้ครับ หรือ มอดเสกของนั่นแหละก็ ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปครับ ก็เช่นเคยครับ กดลิงก์ไปรอ 5 วิครับ จะมีปุ่มสีเหลืองๆครับ ก็กดข้ามไปครับ ก็จะเจอลิงก์โหลดนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย